สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผมวันนี้พาทุกท่านมาชมผลงานชุดครัวปูนแล้วก็หน้าบานสั่งทำอีกหนึ่งชุดครับผมก่อนอื่นนะครับผมผมช่างเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับลูกค้านะครับที่ชมผลงานผมใน YouTube นะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาให้ผมเข้ามาติดตั้ง ชุดครัวชุดนี้นะครับมีการรื้อโครงสร้างชุดครัวปูนของเก่าออกไปนะครับแล้วก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับมีทำอะไรบ้างอ่ะ ชมเลยครับนี่ผมยืนอยู่ในห้องครัวแล้วนะครับ อ่ะ ผมรื้อออกนี่คือช่วงช่วงแรกๆมันมีเคาน์เตอร์แบบนี้ยาวมาเลยนะครับดูในคลิปโครงสร้างเก่านะครับผมยาวเลยนะครับอ่าแล้วก็ผมก็ได้ตกลงกันกับลูกค้าบอกอ่าลูกค้าบอกว่าอยากมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ เว้นไว้สำหรับ เตา free standing ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มตัว L มานะครับแล้วก็มีตัวเครื่องล้างจานด้วยนะครับที่คุยกันไว้นะครับทีนี้ผมก็เริ่มทำการรื้อออกนะครับผม รื้อออกแล้วก็ทำแบบนี้นะครับผมลักษณะชุดครัวชุดนี้ก็คือชุดครัวตัว L นะครับอ่ะมาดูขนาดกันว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ ที่ผมทำเคาน์เตอร์อันนี้ผมวัดรวมตัว free standing ไปเลยเนาะ นะครับ อ่าวัดได้เห็นเลย นะครับตรงนี้ชุดครัวชุดนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสามเมตรห้าสิบกว่าๆเกือบสามเมตรหกสิบนะครับผมด้านยาวด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรห้าสิบห้านะครับผม อ่า เวลาลูกค้าวัดพื้นที่ให้ผมก็วัดลักษณะแบบนี้นะครับวัดแบบผนังชนผนังไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้ามี ให้วัดแบบละเอียดอีกทีหนึ่งก็คือแบบนี้ฮะวัดจากผนังด้านนี้จนถึงเสานะครับวัดหน้ากว้างของเสาแล้วก็วัดเสาไปหาหน้าต่างหน้าต่างไปหาขอบหน้าต่างอีกทีหนึ่งแล้วก็วัดจากขอบหน้าต่างไปหาเสานะครับอันนี้คือการวัดละเอียดนะครับค่อยลงลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับลักษณะชุดครัวตัวนี้เป็นตัว L นะครับแล้วก็ใช้ top หินเป็นแบบ คริสตัลไวท์ลายหินอ่อนนะครับผม ครับคริสตัลไวท์ลายหินอ่อนนะครับตัวคุณสมบัติของคริสตัลไวท์เนี่ยครับคือพวกของเหลวน้ำอะไรเนี่ยก็จะซึมผ่านเขาแบบซึมผ่านได้ยากเลยนะครับก็คือปล่อยให้แห้งพอแห้งแล้วก็ เราก็มาเช็ดทำความสะอาดได้โดยใช้น้ำยาทำความสะอาดอาจจะมีขายตามร้านห้างร้านนะครับเราก็เอามาเช็ดทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ลักษณะการเจียผมก็จะเจียเจียแบบเจียแบบขัดเงานะครับผมการขัดเงานี่จะทำให้ สันของตัว top เนี่ยมีความเงาพอๆกันกับตัว top ด้านบนนะครับผมแล้วก็มันก็จะเงาแบบนี้ไปตลอดนะครับถ้าแบบเจียแบบแล้วก็ใช้น้ำยามาเช็ดทำความ น้ำยาเช็ด top มาไอ้ไอ้น้ำยาเคลือบ top มาเคลือบอีกทีนึงถ้าเคลือบแล้วเราเช็ดทำความสะอาดมันก็จะกระดำกระดากนะครับ อ่ะนะฮะลักษณะเคาน์เตอร์ก็ทำเป็น step นะครับแบบนี้นะฮะตัว top ก็จะยื่นนะครับตัว โครง top โครงรับ top ก็จะยื่นออกมานิดนึงนะครับส่วนตัว เคาน์เตอร์ตัวนี้มันก็จะ หลบเข้าไปหน่อยเพราะว่าเวลาเรายืนนะครับต้องมายืนตรงนี้ นี่ฮะเรายืนนะฮะ ยืนก็ตัวเราเนี่ยจะไม่ชนกันกับตัวมือจับนะครับไม่เกะกะ ยืนทำความสะอาดจะล้างจานหรือว่ายืนโขกสับ ตำนะฮะก็ไม่ไม่เกะกะแล้วก็ไม่เมื่อยด้วยนะครับผม อ่ะครับการจบงานก็จะจบด้วยการเจียมุมสี่สิบห้านะครับผม อ่าแล้วผมให้สังเกตดูตัวนี้นะฮะ โครงสร้างปูนผมเนี่ยผมทำบางตั้งแต่แรกนะ แบบนี้ฮะ ครับผม ปูกระเบื้องซ้ายขวาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณนี้ฮะประมาณห้าเซนเห็นไหมครับอ่ามันเหลือก็เลยทำมันก็เลยทำให้หน้าบานแบบนี้ฮะ หน้าบานสองอันเนี้ยมันใกล้กันนะครับเห็นไหมครับว่าหน้าบานมันใกล้กันหน้าบานมันไม่ห่างนะครับผมเป็นเพราะโครงสร้างบางนะครับไม่ใช่ผมทำหน้าบานให้มันชิดกันได้จากโครงสร้างที่หนาไม่ใช่นะครับอ่ะหวังว่าน่าจะเข้าใจกันนะครับ อ่าตัวนี้ โครงสร้างที่ผมทำนะครับก็คือ อ่า จะมีการปูกระเบื้องภายในด้วยนะครับผมอ่ะยกตัวอย่างนี้นี่นะครับ ปูกระเบื้องภายในนะครับผม ปูกระเบื้องภายในเนี่ยผมปูหมดเลยนะ ปูซ้ายขวาล่างครับผมไม่ปูแต่ด้านบนนะครับแต่ว่าลองสังเกตด้านบนเห็นสีขาวไหมครับอ่าสีขาวนี่คือเป็นสีที่ทาบนแผ่นสมาร์ทบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับแผ่นสมาร์ทบอร์ดผมเอาไว้ลองตอนที่ผมเทปูน นะครับทำไมต้องลองลองเพราะว่า เวลาขณะที่เราแบบโขกสับตำครับผมตำน้ำพริกปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บพวกเศษฝุ่นเนี่ยมันจะได้ไม่หล่นลงใส่ภาชนะเราที่มันแห้งอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องมาเอาออกมาทำความสะอาดนะครับผมอ่ะ จบไปนะครับอันนี้ โครงสร้างเรียบร้อยแล้วอ่ะตัวนี้งานตัวนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็คือโครงสร้างผมทำให้นะครับ ติดตั้งท็อปหินนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องผนังนะครับก่อนที่จะปูกระเบื้องผนังนะฮะผมก็มีการเพิ่ม งานพวกระบบไฟนะครับผมระบบไฟนี้นะฮะเพิ่มไฟนู้นนะฮะ ไฟนะครับผมไฟ ไฟนะครับแล้วก็เพิ่มไฟแสงสว่างใต้ตู้ด้วยนะครับผมนี่ฮะ ไฟแสงสว่างใต้ตู้นะครับมีทุกจุดเลย นะฮะ ตัวนี้ ครับก็ตอนกลางคืน นะครับก็ทำ ทำอาหารประกอบอาหารได้สะดวกนะครับผมเพิ่มไฟตัวนี้แล้วก็มีเพิ่มตัว ระบบน้ำนะครับผม ย้ายระบบน้ำนะครับระบบน้ำตัวสังเกตนะฮะตัวเครื่องล้างจานเห็นไหมครับว่าเครื่องล้างจานนี้เอาเข้าไปได้แบบสุดชิดผนังเลยแบบล้นออกไม่ไม่ล้นตัว top นะครับอาจจะล้นตัวโครงสร้างปูนนิดนึงครับแต่ว่าไม่ล้น top นะครับเพราะว่าผมเอางานระบบของตัว เครื่องล้างจานเนี่ยมาอยู่ข้างในนี้เห็นไหมครับน้ำทิ้งนะครับแล้วก็น้ำดีเข้านะครับแล้วก็มีปลั๊กเสียบนะครับ ปลั๊กเสียบอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็นี่ฮะมีปลั๊กเสียบของตัวเครื่องกรองน้ำด้วยนะครับเสร็จสับเลยนะฮะแล้วก็ งานระบบประปาก็อยู่ในนี้นะครับเวลาเรา อยากจะเออดึงเครื่องออกมาเครื่องเสียพังปิดตรงนี้เลยครับ ปิดน้ำปิดระบบน้ำปิดดึงถอดปลั๊กตรงนี้เลยไม่ต้องแบบถ้ามีระบบ พวกท่อน้ำทิ้งน้ำดีอยู่ข้างหลังตัวเครื่องตัวเครื่องนี้มันก็จะล้นออกมามันก็จะดูเทอะทะนะครับผมแล้วก็เวลาเราจะ service มันก็จะ service ยากหรือว่าตอนที่เราติดตั้งแล้วเกิดมีน้ำรั่วออกมาจากข้างหลังเราก็ต้องเลื่อนออกเข้าไปเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับแต่ว่าถ้าน้ำทิ้งและน้ำดีอยู่นี้เอ่อเกิดรั่วเกิดซึมขึ้นมาเราก็แค่เปิดตัวนี้โดยที่ไม่ย้ายตัว เครื่องตัวนี้ออกมานะฮะ ทำตรงนี้สะดวกสบายเลยนะครับผมก็ถ้าพวกพี่ๆช่างแบบกำลังแบบ ทำบ้านให้ลูกค้าที่แบบมีเครื่องล้างจานเครื่องซักผ้าก็อยาก แนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับผมมันจะสะดวกมากเลยนะครับในอนาคตในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ service นะครับหรือว่าเรื่องของการดูแลรักษานะครับอ่ะ อ่ะผมลืมไปว่าถ้ามีตัวเครื่อง ล้างจานเนี้ยอยู่ใต้ top แล้ว top จะสูงเท่าไหร่นะครับอ่ะผมวัดให้ดู ครับผม อ่า เนี่ยครับโดยรวมก็อยู่ที่แปดสิบแปดเซนนะครับนี่เคาน์เตอร์สูงแปดสิบแปดนะครับอ่ะลืมไปอ่ะได้วัดแล้วนี่มาวัดนี่ด้วยเลย ครับตอนนี้ก็เคาน์เตอร์ผมเนี่ย ที่ผมทำ top นะครับ top จะลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบสามเซนนะครับผมตอนนี้ top จะลึกหกสิบสาม นะครับ แล้วตัวโครงสร้างอ่ะ นี่โครงสร้างก็ลึกประมาณ ห้าสิบเจ็ดเซนนะฮะห้าสิบแปดนะครับรวมปูกระเบื้องแหละครับผม เพราะว่า ได้ตัวนี้พอตัวนี้ลึก หกสิบสามเนี่ย เราก็จะได้ตรง ตรงนี้ครับนี่ ตรงหน้า top นี้ ก็จะวางในนี่ผมวัดแบบชนตัวบัวแล้วนะ ชนบัวแล้วได้หกสิบเอ็ดนี่เราวางของได้ลึกเลย นะครับ อ่าทีนี้มา ไม่ ลีลาแล้ว เชิญพ้นกันกับฟังก์ชันการใช้งานนะครับอันนี้เป็นตู้ลิ้นชักสามชั้นนะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่สามสิบกิโลต่อหนึ่งชั้นนะครับหนึ่ง หนึ่งลิ้นชักเขานะฮะแล้วก็ระบบก็จะเป็นระบบ soft close นะครับปิดนะฮะ อันนี้ลิ้นชักตรงกลางอันนี้เอาไว้ใส่พวกของยาวครับพวกมีดพวกช้อนไอ้พวก ทัพพีนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ถาดใส่ช้อนนะครับช้อนตะเกียบส้อมครับผม อันนี้ครับผมลูกค้าชอบ ให้มีขวดเครื่องปรุงด้วยนะครับตรงนี้ ครับอ่านะครับก็เป็นรางลิ้นชักนะครับแล้วก็ soft close นะครับผม ครับอันนี้ก็เตาอบ free standing นะครับ ครับถัดมาครับเป็นหน้าบานใส่ถังแก๊สครับผมนี่ฮะ ครับ แล้วก็ เปิดตัวนี้พอดีเลยอธิบายเลยนะครับว่า หน้าบานตัวนี้นะครับเป็นหน้าบานไม้ทำมาจากไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะครับผมแล้วก็พ่นสียูริเทนนะครับ ส่วนวงกบที่ผมใช้ผมใช้ วงกบไม้สะเดานะครับไม้สะเดานี่คือปลวกไม่กินแล้วก็โดนน้ำไม่บวมนะครับ ใช้บานพับแบบ soft close ด้วยนะครับ ถัดมาข้างในตัวนี้เปิดเห็นนะเมื่อกี้นะครับผม มีชั้นข้างในนะครับอันนี้วางของได้เยอะนะครับผม ครับอาจจะยุ่งยากหน่อยตรงที่แบบ จะหยิบของข้างในอาจจะวาง ใช้ตัวไหนใช้บ่อยก็เอาไว้ใกล้ๆตัวนะครับ อันนี้เป็นลิ้นชักสองชั้นครับ ครับผม ครับ ครับผมนี่หน้าบานพอหน้าไอตัวโครงสร้างมันบางนะครับหน้าบานแล้วก็เป็นหน้าบานสั่งทำหาทั่วไปก็ไม่มีนะนะครับแบบนี้นะ ถัดมาครับตรง ซิงค์นะครับก็ ทำเป็นหน้าบานระบายความชื้นนะครับเสาะร่องนะครับ ครับผมอ่าถัดมาตู้แขวนนะครับไล่ตัวนี้ ครับผมตู้แขวนก็สามารถที่จะเลือกปรับระดับได้นะครับตู้แขวนก็เป็นแบบพ่นสีเหมือนกันนะครับพ่นสีเหมือนกันกับตัวหน้าบานนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างตู้ นะครับ รอบเลยนะครับผมแล้วก็ใช้ตัว บัวตัวนี้นะครับบัวบัวบนนะฮะบังตัวไม่ให้ฝุ่นเข้าไป อยู่บนหลังตู้นะครับ อันนี้ ครับเป็นแบบตู้เข้ามุมนะครับ ครับผมก็เลือกปรับระดับได้นะครับผม ครับหน้าบานก็ ผมก็จะฝังตัวเดือยตัวนี้ด้วยนะฮะ ตัวเดือยตัวนี้นะฮะ การการกระแทกสัมผัสเวลาเราปิดโดยที่หน้าบานไม่ชนกับตัวหน้าไม้นะฮะเนี่ย มันก็จะเป็นตัวหมุดยางตัวนี้ชนกับตัวไม้ก่อนไม่เกิดรอยนะครับแล้วก็เสียงดังปุ๊บอะไรเนี่ยนะฮะ ก็นี่ตัวนี้ครับ ครับผม ครับระบบปิดเป็น soft close นะครับนี่ฮะ ครับผมเลือกปรับระดับได้เลยนะครับ ครับมีแขวนไมโครเวฟนะครับ แขวนไมโครเวฟก็นี่ฮะ มีปลั๊กไฟอยู่ข้างล่างนะครับ สะดวกดีกว่าอยู่ข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังปุ๊บนี่เราจะจะถอดปลั๊กเนี่ยมันก็ถอดยากอันนี้ปูเรามีเครื่องอาจจะมีเครื่องเครื่องปั่นปุ๊บเราถอดของไมโครเวฟออกเราใช้ตัวนี้ครับจะใช้ไมโครเวฟเราก็เสียบกลับเข้าไปนะครับ อ่านี่ฮะ จบครับผมสำหรับ ชุดครัวชุดนี้นะครับผม อ่ะก็ ครับผมหวังว่าชุดครัวชุดนี้ก็อาจจะเป็นไอเดีย สำหรับการตกแต่ง ห้องครัว ของท่านผู้ชมที่กำลังหาชุดครัวเข้าไปติดตั้งใน บ้านของท่านผู้ชมนะครับผมก็หวังว่า งานของผมก็อาจจะเป็น ไอเดียสำหรับในการนำไปติดตั้งหรือว่าถ้าสนใจงานของผมก็ติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ เบอร์โทรนะครับหรือว่าคอมเมนต์ของ YouTube นะครับแต่ว่าติดต่อมาทาง ไลน์ สะดวกกว่านะครับเพราะว่าการติดต่อทาง ไลน์ นี่เราเราผมสามารถที่จะส่งราคานะครับผมส่งราคาแล้วก็ทำถ้าให้ทำแบบเนี่ยการส่งแบบทาง ไลน์ มันก็สะดวกครับโดย ลูกค้าเปิดดูแบบได้เลยนะครับผมเปิดเป็นไฟล์แบบของ พี ดี เอฟ ได้นะครับผมครับก็ รบกวน กด ติดตามนะครับผมกดติดตามกด ก็กดไลค์ไว้ด้วยก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> ถ้ากดไลค์ให้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้ก็เผื่อผมมีผลงานต่างๆออกมาเป็นสำหรับน่าจะเป็นเขาเรียกว่า ไอเดียถึงจะไม่ได้เรียกใช้บริการผมก็ดูของผมเป็นตัวอย่างสำหรับช่างที่จะมาติดตั้งให้กับท่านผู้ชมก็ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจผมนะครับเข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบคลิปรายการแล้วก็มาเป็นลูกค้าผมในอนาคตข้างหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ